พูดคุยนะคะกับทางด้านคุณธวัชชัย ทองดีนะคะทางด้านรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปจำกัดมหาชนสวัสดีค่ะคุณต้องค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อน
ค่ะตลาดก็ปิดแล้วนะคะคุณต้องตอนนี้ก็
ครับ
ปรับตัวลดลงไปที่ระดับ 1,046 ค่ะ82จุดค่ะ
ครับผม
เป็นไงคะ
ก็ panic อีกวันหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยจากก็ต้องดูครับว่าใครเป็นคนขาย
จ้า ค่ะ
วันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นรายย่อยนะครับเพราะว่าออเดอร์เท่าที่สังเกตนะครับออเดอร์แต่ละออเดอร์เนี่ยมันไม่ใช่ไม้ใหญ่
ค่ะค่ะ
มันเป็นการทยอยขายแบบเหมือนกับ ยอมแพ้ละนะครับก็คือ
volume 68,000เนาะวันนี้น้อยกว่าเมื่อวันก่อน
ใช่ก็ไม่ได้ถือก็ไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็แต่ละไม้เนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ใช่
ครับงั้น เดี๋ยวเรารอดูว่าใครเป็นคนขายนะครับทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อเช้าเนี่ยนะครับว่ากองเนี่ยมี net long ไม่ใช่กองฝรั่งนะครับมี net long TFEX ละ
ฝรั่ง ค่ะ
นะครับจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยในระดับ 70,000 กว่านะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า เขายังจะเป็น net long อยู่หรือเปล่านะครับ ครับแต่จากค่า spread ที่ดูเนี่ยนะครับค่า spread เนี่ยที่ปรับตัวลงนะครับอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับเป็นการ cover short ของเขาแล้วก็เปลี่ยนหน้ามาเป็น net long นะครับทีนี้ก็ต้องดูว่า ในช่วงที่เหลือเนี่ยของเดือนเนี่ยนะครับที่จะมีการ lower เนี่ยนะครับค่า spread เนี่ยจะยังอยู่ในระดับ-8นะครับ ถ้ามีการ lower long นะครับ ครับหมายถึงมุมมองของกองเนี่ยโทษทีมุมมองของฝรั่งเนี่ยมองว่าไม่ได้ bear มากอะนะครับถ้าค่า spread ปรับตัวขึ้นนะครับในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะครับหมายความว่า นักลงทุนต่างชาติเนี่ย roll ตัว long จาก H20 ไปเป็น M20
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมว่าตลาดเนี่ยน่าจะใกล้เจอ bottom
อืมค่ะค่ะค่ะ
นะครับมันเป็นสัญญาณของนักลงทุนต่างชาติที่ไม่ short ละ
ค่ะ
นะครับ ครับ
อืม
งั้นเรารอดูตรงนี้นะครับถ้ามีสัญญาณตรงนี้มาเนี่ยก็หมายความว่าโอกาสที่ฝรั่งสะสมตัว net long นะครับแล้วก็ในระยะต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นเดือนหน้าเนี่ยจะมีการค่อยๆทยอยซื้อหุ้นดันขึ้นดัชนีขึ้นไปเนี่ยผมว่ามีโอกาส นะครับแต่เราต้องดูตอนนี้ดูค่า
ค่ะ
spread นะครับว่ามันจะปรับตัวขึ้นหรือเปล่า นะครับ
ตอนนี้ยัง-8 -7อยู่เนาะ
ใช่ครับต้องดู
พี่เห็น bid offer อยู่ตอนนี้ฮะ
สัปดาห์สุดท้ายนะครับของอายุ
volume ก็มาเยอะด้วยเนาะ
H20 ครับใช่
ทั้งสองข้างเลยนะเป็นพันคันเลย
ครับใช่ ก็ถ้าดู OI ของ
เล่นกันเยอะ
H20 นะครับก็อยู่ในระดับตอนนี้นะครับคือOI อยู่ในระดับ 300,000 นะครับไม่ ก็คือยังไม่ได้ลด นะครับหมายความว่า
390,000
300,000 สัญญานะครับ OI นะครับงั้นก็หมายความว่า
อืม ครั้ง
ยังไม่ลด position ที่เล่นอยู่ใน H20 นะครับในขณะที่
ค่ะ
M M20 เนี่ย OI อยู่แค่ระดับ 33,000 ครับ
น้อยเนาะ
ใช่ก็ยังไม่ไปงั้นหมายความว่าเนี่ยสัปดาห์สุดท้ายเรารอดูเลยครับว่าสัญญาณของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะครับที่มีต่อ future มุมมองที่มีต่อ future เนี่ยนะครับเขาจะไปทางไหนนะครับ
อืมค่ะ
ครับถ้ามีการ low เนี่ยผมว่า ตลาดเนี่ยใกล้เจอ bottom ละครับ
ก็รอลุ้น bottom ว่าอยู่แถวบริเวณไหนนะคะในตอนนี้ค่ะ
ครับ เพราะว่าเราลุ้นตอนนี้เราลุ้น flow ใหม่คือตลาดจะขึ้นได้เนี่ยเราก็ต้องลุ้น flow ใหม่เพราะก่อนหน้านี้
เงินกระแสเงิน
ใช่ก่อนหน้านี้นะครับเป็นกองทุนที่ดันพยุงดัชนีมาตลอดนะครับแต่ว่าพอมาเจอโควิด
ค่ะค่ะ
-19 เนี่ยก็ไม่ไหวนะครับกองทุนก็เป็นคนขายออกมานะครับก็เลยทุบตลาดนี้ไม่มีคนรับ
อืม ค่ะ
ไม่ ฝรั่งไม่ได้เข้าฝรั่งขายด้วยกองทุนก็ขายนะครับ
อืม
รายย่อยรับไม่อยู่นะครับ
ค่ะ
ครับมันก็เลยภาพมันก็เลยเป็นอย่างนี้ว่าตลาดเราเนี่ยมันพอไม่มี volume รับเนี่ย ไม่มีคนซื้อเนี่ยคือก็ราคามันก็ไหลลงนะครับคือคนอยากจะขายมากกว่าคนที่ สู้ราคานะครับราคามันก็ไหลดัชนีมันก็ไหลลงนะครับแต่ทีนี้ถ้าดูจากสัญญาณตรงนี้นะครับ net long เนี่ยนะครับมันก็ เดี๋ยวรอดูสัปดาห์หน้าดีกว่าว่ามุมมองฝรั่งเนี่ยเขาจะ low ต่อไปไหมถ้า low long ไปเนี่ยผมว่าก็มีโอกาส
ค่ะ
ในระยะถัดไปที่ฝรั่งเนี่ยจะกลับเข้ามาซื้อหุ้นได้ครับ
ค่ะตลาดก็ oversold แล้ว sold เองเนาะในตอนนี้นะคะแต่ว่า
ใช่ครับ
ตอนนี้ volume แล้วก็แท่งวันนี้ถ้าเทียบกับแท่งเมื่อวานยังเป็นแท่งเล็กทางด้านเทคนิคนะก็ต้องรอดูว่าวันพรุ่งนี้เองนะคะแท่งจะคลุมไปแท่งเล็กที่ว่าแล้วเรายกตูดขึ้นอีกป่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับก็มีโอกาส
นี่พี่ดูตามเทคนิคอยู่
ครับก็มีโอกาสครับเพราะว่าแท่งวันศุกร์เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็มี volume แล้วก็ต้องดูว่าอีก 2-3 วันเนี่ยนะครับว่ายังอยู่ในแท่งเขียวหรือเปล่าถ้าอยู่ในแท่งเขียวเนี่ยผมว่ามันก็คือภาพมันก็เป็น
ค่ะใช่ ค่ะ
sideway นะครับออกข้างครับ ครับเพื่อรอเลือกทางอีกทีหนึ่งทีนี้เลือกทางเนี่ยผมมองว่าผมให้น้ำหนักฝั่ง
จ้ะ
rebound ขึ้นมากกว่านะครับที่
ค่ะ rebound
เพราะว่าตอนลงนะครับเปิด gap ไปเยอะมากนะครับ 4-5 gap
ใช่ใช่ แต่ gap ที่บ้านนี้ก็เป็นแสนล้านแล้วนะทุก gap นะเป็นแสนล้านหมดเลย
ทุกร้านไม่ก็ไม่ได้เป็นแสน
จะไปอุดรูแสนล้านได้ไงเนี่ย
ก็ volume เยอะนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็น
ค่ะ
gap ที่ต้องปิดนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
โอเคก็รอ
ครับผม
เรื่องอะไรก็เรื่องนั้นแหละนะจะปิดแกป
ครับ ครับก็มีโอกาสครับมีโอกาสอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับอย่าเพิ่งสิ้นหวัง
ได้
ครับ
ได้ค่ะคุณต้องขอบคุณนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณต้องได้ให้เติมข้อมูล Calendar Spread นะคะสำหรับท่านที่เล่น Spread เนี่ยก็มีนะคะในส่วนของการฉวยจังหวะตรงนี้สำหรับท่านที่มีความรู้ Calendar Spread ซึ่งทางคุณต้องก็ได้เติมเต็มข้อมูลให้จากปีที่แล้วนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักทุนนะคะที่ติดตามทางด้านฟิวเจอร์นั่นเองนะคะนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เขาติดตามสัญญาณที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะนักทุนค่ะก็ตอนนี้อยู่ที่ระดับ-7กับ-8นั่นเองก็หวังว่าลุ้นไปเหลือแค่-5 -3ก็ว่ากันนะคะในเรื่องราวของหน้าของทางด้านต่างชาตินั่นเองนะโรอะไรเกิดขึ้นอ่ะ